ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดเวลาการแข่งขันของการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ เป็นการแข่งขันมังกรฟ้าลีกหรือว่าไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนลีก ของสายบนนะฮะ ในสายก็มีทั้งหมดหกทีมนะฮะแข่งทีมละห้านัดแบบพบกันหมดแต่ไม่ใช่เย้าเยือนนะฮะ แข่งครบห้านัดนัดนี้เป็นนัดที่สี่นะครับ วันอาทิตย์ที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามไฟติ้งฟิชสเตเดียมฉะเชิงเทรานะฮะใจกลางเมืองฉะเชิงเทราเลยทีเดียว ก็บริเวณนี้ก็มีศูนย์ราชการแล้วก็สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ด้วยนะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างเสื้อสีแดงนะฮะ ฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี เจ้าบ้านพบกับ
จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
พัทยาดอลฟินยูไนเต็ด
ฉะเชิงเทราไฮเทคครับยังเปิดบ้านนะครับตามพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
นั่นนะฮะ
สำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับต้องขอบคุณครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างนะครับผลิตภัณฑ์ไฮเทคครับ
เจ้าบ้านตามทีมเยือนนะฮะ เจ้าบ้านก็คือสีแดงนะฮะฉะเชิงเทราไฮเทคเอฟซีตาม
โชคไรกินครับ เสื้อผ้ากีฬานะครับมาวินครับปุ๋ยชามิเฟตครับบีซีซีครับ
พั ทยาดอลฟินยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ
บางกอกเคเบิลนะครับบีเอสพีครับบางกอกโซล่าพาวเวอร์ครับ
ทีมเยือนได้ ประตูขึ้นนำในนาทีที่สี่จากผู้เล่นหมายเลขห้ากองหลังนะฮะ
อูเอเบเกอรี่นะครับไทยไทย
จากลูกชุลมุนที่ฝั่งโน้นนะฮะ
ซิลิโกครับ
นี่
ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเอเดนนะครับผลิตภัณฑ์เซนเทลครับขอบคุณครับหมู่บ้านอัจฉราคลองขุดใหม่นะครับ
ก็ตอนนี้อยู่ทางด้านทิศเหนือนะฮะ นัดนี้งด งดให้ผู้
ขอบคุณครับสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรานะครับ
ชมเข้าชมการแข่งขันนะฮะไม่ให้ผู้ชมเข้าชมการแข่งขันนะครับ
โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ฉะเชิงเทราครับขอบคุณครับเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานะครับขอบคุณครับคุณจตุรนฉายแสงครับประธานสโมสรฟุตบอลฉะเชิงเทราไฮเทคนะครับ
ให้ท่านได้ดูบรรยากาศ ไม่ได้มาสนามแห่งนี้ <laughs> หลายปีแล้ว
ครับคุณวุฒิพงษ์ฉายแสงนะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด
เปลี่ยนไปเยอะเลย นะเปลี่ยนไปเยอะเลยแล้วก็ตัวนี้มีสนามหญ้าเทียมสำหรับฟุตซอลด้วยนะด้านหลังโกทางด้านทิศเหนือนะ
คุณพลทิพย์ฉายแสงนะครับนายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทราครับ
ฝั่งอัฒจันทร์ฝั่งโน้นก็
พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันในครึ่งหลังกันต่อครับ
มี หลังคาด้วยนะมีหลังคาด้วยเนาะ แล้วก็ฝั่งด้านทิศใต้ก็เป็นอัฒจันทร์แต่ไม่ได้มีหลังคา ส่วนอัฒจันทร์ฝั่งนี้นะ ตั้งแต่ผมมาที่นี่ครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นพรทิพย์นาคกิรันกนกได้นางงามจักรวาล ก็กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่สถานที่แห่งนี้ด้วย <laughs> วันนั้นเป็นวันนัดพบแรงงานด้วยนะผมจำได้ คนนี้แน่นทีเดียว เอาละครับเดี๋ยว พักผ่อน กันสักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันกันในครึ่งเวลาหลังกันต่อ นะครับตอนนี้ก็ตามที่บอกนะฮะ เจ้าบ้านตามทีมเยือนอยู่ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นะครับ ขออนุญาต ทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำห้องห้องห้องท่าก่อนนะฮะสวัสดีครับ